พามาชมนะครับกับรุ่นขายดีนะ4ประตู2คันนี้นะเดี๋ยวมาเลยมาเลยนะครับ ก็เป็น4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ปี 17 และปี 18อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับ ก่อนไปรับชมกันฝากกดติดตามช่อง Big Car ดีๆแล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ คนละ1ไลค์นะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ ก็ 18 กับ 17 ทั้ง 2 คันนี้นะครับ ราคามาแล้วนะ รถเพิ่งมานะครับ ก็จองได้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรีโวนะ ปี 17 เนี่ย ก็เป็นตัว G นะครับ เครื่อง 2.4 นะ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ รอบคันนะไม่มีอะไรนะครับ คืออันนี้คือเดิมๆนะที่เห็นสกปรกแบบนี้คือเดิมๆจากการที่ปลดระวางมานะครับสติ๊กเกอร์นี้เดี๋ยวลอกออกให้นะครับ แล้วก็มีจุดไหนที่ต้องเคลมนะเรามีทำประกันเรามีการตรวจรถไว้นะครับ ก็นี่จุดนี้นะ จุดนี้ต้องเคลมก็เดี๋ยวจัดการให้ก็คือทำทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของสกปรกเดี๋ยวสปาให้นะครับนะรอบนอกก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องกันนะ จากที่ฟังเสียงนะ เครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรก็เดินเรียบดีนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู นะก็ยกสูงก็ถามกันมาเยอะนะครับ ราคาดีด้วยนะ คันนี้ราคา 413,000 ครับ 413,000 เท่านั้นเองนะครับ โอ้ สูงนะพอเป็นยกสูงก็ ต้องเอื้อมหน่อยนะครับอ่ะเครื่องยนต์นะยังไม่ทำความสะอาดนะให้พี่ๆเห็นนะสภาพจริงจากการใช้งานนะครับ แล้วก็ให้ดูส่วนต่างๆนะก็มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะครับ ก็ในเรื่องของฝากระโปรงอาจจะมีถอดทำสีบ้างนะครับ ก็ตามการใช้งานนะครับ ก็แต่ก็ไม่ได้มีชนหนักอะไรนะครับ ก็เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเราเช็คระยะตามกำหนดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการเอาไปดูแลต่อก็เอาไปดูแลต่อเข้าสู่อะไร ต่อได้เลยนะก็ด้านในเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 250,000 นะครับ 253,971ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีออกเทาๆนะ แล้วก็ตัว G เนี่ยได้ตัวเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะอาจจะมีขาดอยากจะเปลี่ยนใหม่อะไรเดี๋ยวว่ากันนะ ก็ผมสามารถทำให้ได้นะครับ ก็แอร์เย็นเพลงเพราะปกตินะในเรื่องของเอกสารนะ ของเรารถหมดสัญญาเช่าจะเป็นลำดับเดียวก็คือของอาคเนย์แคปิตอลนะลำดับที่ 2 จะเป็นชื่อของพี่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนอารมณ์ซื้อ มือหนึ่งที่เป็นไฟแนนซ์นะ เพราะมือหนึ่งไฟแนนซ์ลำดับแรกจะเป็นชื่อธนาคารลำดับ 2 ก็จะเป็นชื่อพี่ๆนะอารมณ์เดียวกันนะ พี่ซื้อสดมากับที่นี่พี่เป็นลำดับ 2 เลยนะ แล้วก็ซื้อสดไม่มี VAT 7%บวกเพิ่มนะ ราคานี้คือรวม VAT แล้วนะครับ ปี 2017 นะ มีเอกสารให้ดูชัดเจนนะครับ บางที่นะพี่ไปซื้อนะ บอกปี 17 ปี 17 นะ พอออกรถไปแล้วนะ เอกสารไม่ตรงนะ ปี 16.17 อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันควรจะต่ำลงกว่านี้ใช่ไหมแต่อันนี้ชัดเจนนะปีไหนปีนั้นนะเราตรงไปตรงมานะครับแม้กระทั่งสภาพที่ให้เห็นนะครับว่ารถมันใช้งานมาไงนะครับเราไม่มีย้อมแมวนะครับอ่ะก็ปี 17 นะเครื่อง 2.4 นะครับประมาณนี้นะก็มี รายละเอียดอื่นๆก็คือเราจด ทะเบียนต่อภาษีให้นะเรียบร้อยถ้าภาษีคันไหนขาดนะเดี๋ยวจัดการต่อใหม่ให้พี่ๆไม่ต้องเอาไปเสียโอ้เท่าไหร่เนี่ย คันนี้เท่าไหร่นะ 8,900 เลยนะ 8,900 นะค่าภาษีนะพี่ๆก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเองนะถ้ามันหมดเราต่อให้นะครับอ่ะภายในด้านหลังมีแอร์ด้วยนะ ด้านหลังมีแอร์ด้วยแล้วก็ได้ Carryboy ไปใช้นะครับ Carryboy ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะก็ขนของได้แล้วก็ยังไม่เปียกด้วยนะใครจะเอาไปขนวัสดุ ก่อสร้างเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับหรือเอาไปนั่งก็ได้นะ นั่งได้บ้างนะจริงๆมันก็ไม่ควรนั่งมันผิดกฎหมายนะอ่ะแต่ก็สามารถที่จะนั่งหรือทำอะไรได้ด้านหลังรถเพราะว่าไม่เปียกฝนนะครับอ่ะคันนี้ผ่านไปนี่ตัว G นะครับตัว G นะก็เปิดดูข้างในกันอ่ะล็อกนะ กุญแจมีนะครับอ่ะดูคันนี้อีกคันหนึ่ง Prerunner นะครับตัว E นะปี 18 ใหม่ขึ้นมาหน่อย 1 ปีแต่ว่าเป็นตัว E ด้วยเป็นตัว E นะครับออปชันก็จะน้อยกว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับแต่ก็หน้าตา ที่มันหน้าตามันแตกต่างกันด้วยเพราะว่าเรื่องของปีนะครับปี 17 จะหน้าแบบนู้นนะ ปี 18 ก็ หน้าตาจะเปลี่ยนไปนะแบบนี้นะครับ ก็รอบคันมาดูกันนะครับใครสนใจนะจองได้แล้วครับคันนี้นะมีราคาแล้วนะครับก็รอบคันฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ liner เขาเรียกอะไร Carryboy นะมันก็มีลอกๆหน่อยนะเพราะ Carryboy เนี่ยสีมันวัสดุมันคนละวัสดุนะ ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นสีมันติดทนนานอยู่แล้วเพราะมันเป็นสีจากโรงงานแต่ตัวเนี้ยนะครับมันอาจจะมีการลอกอะไรบ้างนะด้านๆอะไรบ้างนะก็ทำสีได้นะครับเพิ่มเติมนะครับอ่ะรอบคันตรงอื่นไม่มีอะไรนะ อ่ะคันนี้เปิดได้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรน่าจะเป็นเคยเป็นกระจกมาก่อนนะครับ เคยเกิดมาเป็นกระจกนะครับแต่ว่าตอนนี้ เป็นอะไรไม่รู้นะครับมันหักนะก็ตรงนั้นก็ถอดออกได้อ่ะ ด้านในนะเดี๋ยวจัดการทำความสะอาดให้นะครับอึ๊บ โอเค ใครอยากซื้อไปใช้อ่ะตรงนี้มีรอยเก็บรอยให้ก็ทำทั้งบานเลยนะครับเก็บรอยให้นะครับแล้วก็ สปาให้นะรวมไปถึงห้องเครื่องนะครับ อ่ะ ฮึบ ฮึบ อ่ะ โอเค ห้องเครื่องคันนี้ดูกันหน่อยนะ ก็น็อตเดิมๆนะน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับนะก็คันเดิมๆนะ คันนี้หน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีชนอะไรนะครับ ก็น่าสนใจนะคันนี้ 433 นะ 433,000 เครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะอ่ะดูนะมีควันพุ่งอะไรไหมนะครับอ่ะตัวแบตเตอรี่นะ ถ้าวัดค่านะว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้นะ ไม่ต้องกังวลนะ ก็ประหยัดในเรื่องของงบประมาณตรงนี้ไปได้อีกนะ ทั้งต่อภาษีทั้งเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะอ่ะปียางดูกันหน่อยนะ ปี 23 นะครับ ยางปี 23 ก็ อาจจะใช้อีกสักหน่อยก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ยางตัวนี้ก็เป็นขอบเท่าไหร่ขอบ 18 17 นะ ก็ประมาณไม่เกินหมื่นนะหลักพันได้นะครับ เริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่ะ สองคันนี้ที่สามารถจองได้แล้วนะครับ ก็ใครสนใจติดต่อมานะครับ 0917785117 นอกจากนี้ก็มี รถที่เข้ามาใหม่อีกเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปนะ ราคาเริ่มต้น 389,000 แล้วก็เป็น 4 ประตูนะ4 ประตูสีขาวเหมือนกันนะปี 20 ทั้งคู่นะ ราคา 403,000 นะครับ แล้วก็ตอนเดียว 270,000 บาท มีรถหลากหลายประเภทนะ Camry Altis Vios นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เบอร์ 0917785117 นะครับ แล้วก็ผมอยู่ติดกับไบเทคบางนา และที่นี่ก็คืออีกที่หนึ่งอีกโกดังหนึ่ง เพราะว่ารถจอดไม่พอนะ อยู่ที่โกดังเทพารักษ์เยื้องๆกับบิ๊กซีนะครับ ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวโทรหาผมแล้วเดี๋ยวผม แชร์ location ให้นะครับ วันนี้ ก่อนไปนะครับ ฝากทุกคนฝากพี่ๆกดติดตามช่อง Big Car RDD แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ